สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนกลับมาเจอกับ channel เราอีกแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาเฮ้อเฮ้อเฮ้อ EP ที่ เท่าไหร่ไม่รู้ โอเคนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเห่อมี 3 พัสดุนะคะ แต่อันที่จริงเนี่ยมันมีเมื่อวานของเมื่อวานนะคะ ก็คลิปที่แล้วเนาะอีก 1 พัสดุนะคะ เพราะว่ามันมาก่อน 3 พัสดุนี้นะ ก็อันที่จริงกะว่าจะแกะพร้อมกัน 4 ครั้ง 4 อันเลยนะคะ 4 พัสดุเลย แต่ว่าคือเมื่อวานใจร้อนไปหน่อยก็เลยแกะไปก่อนนะคะ 1 พัสดุแล้วนะ วันนี้ก็เลยเหลือแค่ 3 พัสดุนะคะ ก็จะมีพัสดุจาก Channel Omni Tube พัสดุจาก Channel Gina Squishy นะคะ อันนี้เราสั่งนะ จะมี 2 พัสดุที่เราไปร่วมในกิจกรรม แล้วก็จะมี 1 พัสดุที่เราสั่งมา อันนี้เป็นพัสดุที่เราสั่งมานะคะ แล้วก็พัสดุอีกพัสดุหนึ่งทำไมตกไปอยู่นู่น โอเคนะคะ พัสดุนี้นะคะก็จะเป็นพัสดุของ Channel มันกระจายสายย่อนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูพัสดุแรกกันเลยนี่พัสดุนี้เดี๋ยวจะแกะก่อนนะคะ ในอันที่จริงพัสดุเนี้ย เราไปร่วมเล่นกิจกรรมมานะคะ แล้วไม่รู้ว่าเขาจะแถมอะไรมาให้หรือเปล่านะเพราะแบบคุยกันในไลน์แล้วนะคะ เขาแถมของมาให้ด้วย เสียว มันต้องใช้คัตเตอร์ แต่ว่าคือพอดีคัตเตอร์อยู่ที่บ้าน วันนี้เปลี่ยนมุมถ่ายนิดนึงนะคะ โอ้ยมันแกะยากมาก เดี๋ยวเนี้ยขอแกะก่อนนะ ขออนุญาตนะคะ คือ <laughs> มันไม่ไหวแล้วจริงๆ แกะยากมาก เฮ้ย แล้วทำไมไม่แกะตรงนี้ ไม่เข้าใจตัวเอง โอ้ยมดกัดเท้า โอ้ยมันก็แกะยากอีกเหมือนเคย ยังไงก็ขอตัวไปแกะอีกแป๊บนึง โอเคนะคะ ก็แกะได้นิดนึงแล้วเนาะ แต่คัตเตอร์อาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายนะ เพราะมันแกะยากมาก อุ๊ยคัตเตอร์แกะง่ายมาก โอ้ย ดูดูดู ง่ายมาก แต่ทำไมตรงนี้ โอ้โห มันก็หนาอยู่พอสมควรอะ โอ้ my god แกะได้แล้ว Good morning Blake โอ้ Good morning Beth มีโน้ตด้วย โอ้ ขอโทษนะคะ <laughs> แกะ นี่เลยนะคะ จะเป็นโน้ตนะ นี่ ดู เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะคะ ฮัลโหลของรางวัลอาจจะมีตำหนิเยอะ หน่อย แต่ของแถมพี่ยังไม่ได้เล่นเลย555 I love you I love you อุ้ยขอบคุณค่ะ นี่ไงของที่เราไปร่วมเล่นกิจกรรมมา นี่ มันสโลอยู่อะนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นตัวแพ็กเกจ ของ Good Morning Bed นะคะ แล้วก็จะมีกุ้งกิ้งนกฮูกนะคะ แล้วก็จะมีที่วัดองศาด้วยนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะพัสดุต่อไปกันเลยเนาะ ไม่งั้นคลิปนี้มันอาจจะยาวไปนิดนึงนะ โอเคนะคะ นี่จะเป็นพัสดุจาก Channel มันกระจายสายโยนะ คือเราต้องรีบก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าคือ เดี๋ยวนี้มันจะเต็มนะ ของแถมก็คือตัวนี้นะ น่ารักมากนะคะ แล้วก็จะมีโน้ตให้ด้วยนะ อ่านเลยนะคะ ตามนี้คือ นี่นะคะก็อ่านเอานะ คือเมนมันจะเต็มแล้วนะ โอเคนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพัสดุจาก จีน่าสกูชี่นะ เราสั่งไปนะคะ เป็นตัวนี้เลย นี่เลยนะคะ น่ารักมากนะ ของปูนี้มารุ น่ารัก โอเคนะคะ ยังไงคลิปนี้นะ ก็ของก็จะมีจำนวนแค่นี้นะคะ ยังไงขอลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย